ดีใจเป็นอย่างมากครับที่เราได้มีโอกาสมาร่วมนมัสการพระเจ้าด้วยกันในวันนี้เรากำลังอยู่ในซีรีส์ ก้าวสู่ขั้นต่อไปนั่นคือหัวข้อซีรีส์ของเรา ในครั้งนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยกำลังเดินทาง จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเราต่างก็เดินทางไปด้วยกันทั้งนั้นไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แต่ประเด็นคือบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เราจะไปไหน หรือบางครั้งเราไปผิดที่ หรือบางครั้งเราเดินวนอยู่กับที่และที่แย่สุดคือ เรานิ่งหยุดอยู่กับที่แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคืออะไรเราเดินถอยหลัง <laughs> ชีวิตมันแย่ลงไปเรื่อยๆมันไม่เดินหน้า ในวันนี้พี่น้องครับ next step ก้าวสู่ขั้นต่อไปช่วยใคร ช่วยคนที่อยากจะก้าวหน้าช่วยคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านเดียวบางคนต้องยอมรับว่าคุณประสบความสำเร็จในเรื่องอาชีพการงาน บางคนประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจ บางคนประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียน แต่บางคนล้มเหลวในเรื่องครอบครัวล้มเหลวในเรื่องสุขภาพล้มเหลวในเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นพี่น้องครับดังนั้น next step ก้าวสู่ขั้นต่อไปจึงเป็นเรื่องของทุกคนเพราะเราต่างก็ต้องมีบางด้านที่เราต้องขยับไปข้างหน้าขยับไปข้างหน้าดีวันดีคืนใครบ้างคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีวันดีคืนยกมือขึ้นหน่อยครับพี่น้องเอเมนเราจะดีวันดีคืนใช่ไหมครับพี่น้องดังนั้นคนต้องรักดี และเราต้องไม่หยิ่งเราต้องไม่คิดว่าเราเองบรรลุแล้วดีแล้วพระคัมภีร์บอกว่า ระวังให้ดีถ้าเกิดคุณคิดว่าเราดีแล้วเกรงว่าเขาจะทำไมเขาจะล้มลงพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าอย่างนี้ผมชอบพระคัมภีร์ข้อนี้มากๆถ้าพระเจ้าทรงนำย่างเท้าแสดงว่าพระเจ้าต้องการจะนำต้องการจะช่วยต้องการจะบอกต้องการจะ เป็นผู้เหมือนกับช่วยเราเองเนี่ย เดินไปอีก step หนึ่งของชีวิตนะทุกด้านของมนุษย์คนใดและคนนั้นทำไมครับพี่น้องพอใจ คุณบอกตัวเองว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นพระเจ้าบอกได้เราต้องการจะนำเจ้าอยู่แล้วแต่เมื่อเรานำเนี่ยเจ้าจะชอบไหมที่เราจะนำ ดังนั้นพี่น้องครับเมื่อพระเจ้านำอะไรคุณต้องทำไมครับพี่น้องพอใจในมรรคาหรือพอใจในการนำหรือวิถีทางของพระเจ้า แม้เขาทำไมเขาล้มโอ้ดูเหมือนไอ้คนนี้มันจะไปไม่รอดแล้วโอ้โหล้ม ใครบ้างเคยพลาดในชีวิตคุณเคยพลาดยกมือขึ้นหน่อยใครบ้างเคยพลาดแต่พระเจ้าบอกแม้เขาทำไมครับพี่น้องแม้เขาล้มเขาจะทำไม ไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเราจะไม่ต้องไปจบลงด้วยการเหมือนกับนั่งห่อเหี่ยวใจอยู่ตลอดเวลาหรือว่าจะไปกระโดดตึกตายหรือว่ารู้สึกเหมือนกับว่าท้อแท้เซ็งสังกตายแล้วก็ก้าวต่อไปไม่ได้ไม่ เพราะอะไรเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าทำไมพยุงเขาไว้เราให้เราปรบมือให้กับพระเจ้าหน่อยครับพี่น้องฮาเลลูยา พี่น้องครับผมเองย้ำทุกอาทิตย์นะครับพี่น้องผมย้ำทุกอาทิตย์เพราะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องใหม่แล้วคุณเชื่อไหมพระคัมภีร์บอกว่าซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศขององค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะทำไมครับพี่น้องพูดพร้อมกันจะทำไม จะทำไมครับพี่น้องเจริญงอกงามใครบ้างปีนี้ถามจริงนะคุณต้องการเจริญงอกงามเจริญขึ้นจริงๆแบบเห็นได้ชัดยกมือขึ้นนะครับพี่น้องเอเมนเอเมนปีนี้ถ้าเราตั้งใจ พระเจ้าบอกว่าเราจะเจริญงอกงามแต่เจริญงอกงามขึ้นอยู่ว่าปลูกที่ไหน เข้าใจไหมครับพี่น้องปลูกที่ไหนนั้นสิ่งแวดล้อมจึงสำคัญเข้าใจไหมครับพี่น้องดังนั้นคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเราจึงได้ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อจะสร้างบรรยากาศที่พี่น้องจะเจริญขึ้นและนอกจากนั้นพระคัมภีร์ยังบอกว่าไง ถ้าประชาชนไม่สามารถเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำคุณสังเกตไหม ถ้าเรามองไม่เห็นน่ะ แผนการของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าการทรงนำของพระเจ้าถ้าประชาชนมองไม่เห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรไม่รู้พระเจ้าจะพาไปไหนไม่รู้พระเจ้ามีแผนการอะไรพระเจ้าบอกว่าไงทำไมครับพี่น้องถ้าไม่เห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรพวกเขาจะสะดุดไปสะดุดมาเนี่ยกำลังจะไปได้ดีครอบครัวเอาอีกแล้ว เห็นไหมเรื่องงานกำลังไปได้ดีเอาอีกแล้วสุขภาพกำลังไปได้ดีเอาอีกแล้วเพราะอะไรบางครั้งเราไม่รู้ว่าพระเจ้าต้องการนำเรายังไงเราก็เลยสะดุดไปสะดุดมาวันนี้พี่น้องครับขอพระเจ้าเมตตาอย่าให้ชีวิตเรานะต้องเป็นแบบนั้นแต่เมื่อพวกเขาทำไมครับพี่น้องใส่ใจต่ออะไรต่อสิ่งที่พระองค์ทรงสำแดง ที่พระเจ้าเปิดเผยจากฟังคำเทศนาจากสิ่งที่ได้แบ่งปันจากกลุ่มเซลล์จากพระคัมภีร์ที่เราอ่าน พวกเขาก็มีอะไรครับพี่น้องความสุขมากที่สุด หรือพวกเขาได้รับพระพรมากที่สุดดังนั้นพระพรมาจากไหนพระพรมาจากการที่เราเห็นว่าพระเจ้ากำลังทำอะไร พระพรมาจากการที่เราเองสนใจนะน้ำพระทัยของพระเจ้าและทำตาม และจะเกิดพระพรแต่พระพรในที่นี้ไม่ใช่หมายความถึงเรื่องการเงิน แต่หมายถึงอะไรสภาวะของหัวใจของเราที่พระเจ้าเติมหัวใจที่ว่างเปล่าให้เต็ม ผมจะบอกให้นี่เป็นความคุ้มของชีวิต พี่นะครับในพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อหลักที่เราเองใช้ในช่วงนี้นะครับที่ผมเองก็ชอบและพี่น้องก็น่าจะคุ้นเคยบ้างแล้วคือในหนังสือสดุดีบทที่16ข้อ11บอกว่า พระองค์ได้ทรงสำแดงหนทางแห่งชีวิตเห็นไหม ดังนั้นพูดจริงๆนะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบ เหมือนกับ คนลองผิดลองถูก และไม่ต้องเปลืองตัวมาก เพราะอะไร เพราะพระเจ้าบอกพระองค์จะสำแดง หนทาง แห่งชีวิตพระเจ้าจะบอกทางเดินกันแล้วว่าชีวิตควรจะเป็นยังไง แก่ข้าพระองค์พระองค์จะทรงใช้ ข้าพระองค์ พระองค์จะทรงให้ ข้าพระองค์เปี่ยมด้วย ความชื่นชมยินดีดังนั้นความชื่นชมยินดีไม่ใช่มาจากการที่คุณเองรวยขึ้นมีข้าวของมากขึ้นหรือว่าไปเที่ยวในสถานที่ที่ดีที่สุดในโลก แต่ความชื่นบานมาจากไหนมาจากการที่คุณเองเดินอยู่ใน ทางของพระเจ้า และเมื่อคุณเดินอยู่ในทางของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าไงรู้ป่ะเนี่ยพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์เปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ต่อหน้าพระองค์ดังนั้นความชื่นบานที่แท้มันมาจากความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ ไม่ใช่มาจากการห่างจากพระเจ้า ถ้าคุณคิดคุณห่างจากพระเจ้าแล้วคุณเองจะมีความอิ่มใจเข้าใจผิด และวิธีการพี่น้องครับที่คุณเองจะมีชีวิตที่กระปี้กระเป๋าตลอดเวลาคุณต้องมีความชื่นบานแต่ความชื่นบานมาจากอะไรการที่คุณเองเดิน รับการแสดงและเดินในหนทางของพระเจ้าเห็นไหมและมีความชื่นบานเห็นไหมมีสองย้ำสองครั้งมีความชื่นบานอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์เป็นนิจที่จริงแล้วในภาษาอังกฤษผมชอบมากๆเขาบอกว่านะครับเขาบอกงี้นะมีความ อิ่มเอมเปรมใจ แห่งการใช้ชีวิต กับพระเจ้าตลอดไป แต่ในความอิ่มเอมเปรมใจมาจากไหนมาจากการที่คุณเองใช้ชีวิตดำเนินกับพระเจ้าตลอดไปมันจะเกิดความอิ่มเอมเปรมใจดังนั้นคุณลองสังเกตถ้าคุณเองออกนอกทางของพระเจ้าเดี๋ยวมันไม่ค่อยอิ่มเอมแล้วครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคุณจะเจอโอ้ยความเครียดความทุกข์ความท้อแล้วก็ความ แตกร้าวนะแต่ถ้าเกิดเราเดินกับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าเราจะมีความอิ่มเอมเปรมใจนะจากพระคัมภีร์นะครับพี่น้องจากพระคัมภีร์หากต้องการได้รับการรักษา หรือต้องการหลุดจากนิสัยบางอย่างที่คุณเลิกยากในอดีตที่ผ่านมา หรือรับการเยียวยาจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต จากความเจ็บปวด หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับพี่น้องในอดีตมันมาจากความสัมพันธ์ เพราะปัญหาส่วนใหญ่มักจะมาจากความสัมพันธ์ และพระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าสารภาพบาป หรือเจ้าสารภาพความผิด ไม่ใช่กับพระเจ้าเท่านั้น ถ้าคุณอยากให้พระเจ้ายกโทษบาปคุณสารภาพกับพระเจ้า แต่ถ้าเกิดเจ้าต้องการรับการเยียวยา พระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าสารภาพต่อกันและกัน เห็นไหมคุณไม่สามารถจะ กันคนอื่นออกจากชีวิตได้ถ้าเกิดคุณอยากจะมีชีวิตที่รับการเยียวยา เรามีเรากับพระเจ้าสองคนพอโอ้เข้าใจผิด นั้นหลายๆคนจึงไม่เปลี่ยนโอ้หลายคนอธิษฐานจริงจังต่อยนมัสการใหญ่โตชูมือชูไม้อธิษฐานแบบร้อนรนแต่คุณสังเกตไหมชีวิตไม่เปลี่ยนเลย ยังคงขี้โมโหยังคงเอาแต่ใจตัวเองยังคงพูดลบยังคงอิจฉาริษยายังคงขมขื่นใจกับบางคน แม้คุณอธิษฐานเสียงดังแม้คุณยกมือนมัสการพระเจ้าแต่ทำไมคุณไม่เปลี่ยนรู้ป่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้ให้กับใครให้เข้ามาช่วยอธิษฐานเผื่อเลย ดังนั้น คุณก็เลยไม่เปลี่ยน พระเจ้าบอกว่าถ้าเกิดเจ้าต้องการการเยียวยาเจ้าต้องสารภาพต่อกันและให้อีกพี่น้องอธิษฐานเผื่อและเจ้าจะได้รับการเยียวยาผมได้บอกว่ากลุ่มเซลล์สำคัญนะครับพี่น้อง และอีกวิธีหนึ่งที่เราจะรับเสรีภาพในวันนี้เราจะมาโฟกัสตรงนี้ในตอนท้ายคือ ผ่านทางไม้กางเขนของพระเยซูแล้ววันนี้ผมหวังว่าพี่น้องจะได้รับ การเปิดเผยลึก ฝ่ายวิญญาณ พี่น้องครับหัวข้อในวันนี้คือ ฤทธิ์พระโลหิต ที่จะนำการเยียวยามาสู่พวกเราฤทธิ์ พระโลหิต พระคัมภีร์บอกว่าอย่างนี้ คนที่กำลังจะพินาศ ก็เห็นว่าเรื่องราวของไม้กางเขน เป็นเรื่องโง่ แต่ สังเกตพวกเราที่กำลังจะรอด เห็นว่าเป็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พี่น้องก็พูดพร้อมกันกางเขนเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า และพระคัมภีร์บอกว่างี้ในหนังสือวิวรณ์บทที่12ข้อ10ถึง11นี่พูดถึงยุคสุดท้ายอนาคตข้างหน้าเลย แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังในสวรรค์ กล่าวว่าบัดนี้ความรอดพี่น้องคริสเตียนทุกคนต้องรู้ว่าเราได้รับความรอดแต่เราไม่ใช่แค่ได้รับความรอดฟังผมดีๆคริสเตียนไม่ใช่แค่รอดเอาแค่รอดแล้วรอไปสวรรค์โอ้คุณตื้นแล้วก็พลาดพระพรใหญ่มากๆถ้าคุณเอาแค่รอดแล้วรอไปสวรรค์นะครับพี่น้องเพราะมันไม่ได้มีแค่นั้น บัดนี้ความรอดฤทธิ์ เดชานุภาพฤทธิเดช และราชอาณาจักรของพระเจ้าของเราและสิทธิอำนาจแห่งพระคริสต์ของพระองค์มาถึงแล้ว ชีวิตคริสเตียนเราไม่ได้มีแค่รอรอดนะครับมีหลายอย่างที่ดีมากๆอ่านต่อเพราะผู้กล่าวโทษคือมาร กล่าวโทษบรรดาพี่น้องของเราซึ่งกล่าวโทษเขาต่อหน้าพระเจ้าของเราทั้งวันทั้งคืน <laughs> ได้ถูกเหวี่ยงลงไปแล้วพี่น้องคุณรู้ไหมมารมันชอบกล่าวหา ไอ้นี่ไม่ดีพอคุณพูดไม่ดีนะพอคุณเองพลั้งพลาดไปหน่อย แล้วมันก็จะตามจี้ตามเช็ดตามล้างเราจี้เราทุกวันทุกวันทุกวันที่เรารู้สึกแย่รู้สึกผิดรู้สึกอายรู้สึกเหมือนกับว่านะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นคนที่ใช้การไม่ได้มารมันจอมกล่าวหาแล้วมันกล่าวหาคุณทั้งวันทั้งคืนนะครับพี่น้อง แต่พี่น้องที่รักของผม คนของพระเจ้าสู้ยังไง สู้ยังไงพระคัมภีร์บอกว่า พวกเขาชนะพญามารโดยอะไรพี่น้องพูดพร้อมกันโดยอะไรโดยพระโลหิต ของพระเมษโปดกหรือของพระเยซูนั่นเอง และโดยคำพยานของตนและพวกเขาไม่กลัวตายไม่เสียดายชีวิตโอ้ขอบพระคุณพระเจ้า วันนี้ขอเน้นอิสยาห์บทที่53ข้อ5เขียนเมื่อ800ปีก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาในโลกนี้ อิสยาห์บทที่53ข้อ5บอกว่า แต่เขาถูกแทง เพราะการล่วงละเมิดของเราเขาบอบช้ำเพราะความชั่วช้าของเราเขารับโทษทัณฑ์เพื่อเราจะมีสันติสุขบาดแผลของเขาทำให้เราได้รับการรักษา ให้หาย พี่น้องครับ เราได้รับเสรีภาพเพราะพระเยซูได้จ่ายราคาเพื่อเรา ผมจะเล่าว่าพวกเราได้รับการปลดปล่อยยังไงของจริงเลย แต่จะเล่าตามลำดับเหตุการณ์ เขาพาตัวพระเยซูไปตั้งแต่เช้าวันศุกร์ ขั้นแรกในการประหารของโรม คืออะไร ทุกการลงโทษของโรมขั้นแรก สิ่งที่เขาจะทำคือ จะเฆี่ยน อิสยาห์กล่าวว่าทำไมพระเยซูจึงถูกเฆี่ยน แส้หรือการถูกเฆี่ยนเล็งถึงอะไร แส้ เล็งถึงเสรีภาพ ในร่างกาย หรือการเยียวยาบาดแผลของเขาทำให้เราทำไมครับพี่น้องได้รับการ รักษา ให้หาย ที่เราหายเป็นปกติได้ ก็เพราะรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซู พระองค์กำลังตรัสว่าเราไม่ได้จ่ายราคาเพื่อไถ่บาปเจ้าเท่านั้น แต่เรามาเพื่อจะนะเยียวยาเจ้าจากความเจ็บป่วยด้วยและเราเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยรับการเฆี่ยนตีเพื่อเราจะได้รับ นะการเยียวยาจากแผลของพระองค์จากหลังของพระองค์ที่เจ็บปวดทรมานเพื่อพวกเรานั้นพี่น้องครับเราสามารถได้รับเสรีภาพทางด้านร่างกายหมายความว่าเราสามารถได้รับฤทธิ์เดชในการเยียวยารักษาโรคผ่านทางรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูได้ให้เราปรบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเอเมนไหมครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนี่คือแส้ที่ผมให้คุณดูมีหลายรูปแบบ แล้วเราก็ฟาดอย่างที่ผมบอกนี่ครับพี่น้องวนปั๊บเข้าไปนี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมต้องตีตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงรับแบกบาปของเราทั้งหลายไว้ที่พระกายบนไม้กางเขนนั้นเพื่อเราจะได้ตายต่อบาปและมีชีวิตอยู่เพื่อความชอบธรรมและด้วยบาดแผลของพระองค์พวกท่านได้รับการรักษาให้หายให้เราปรบมือให้กับพระเยซูด้วยกันฮาเลลูยาดังนั้นเราเห็นหลายคนได้รับการเยียวยาบางคนไม่หายผมตอบไม่ได้เพราะอะไรวันหนึ่งคุณต้องไปถามพระเยซูเองแต่พระองค์บอกว่าพระองค์ทำได้จากนั้นก็พาพระเยซูไปที่ศาลปีโตเลียมเป็นเหมือนกับโถงพักของบรรดาพวกทหารองครักษ์และไปที่นั่นและที่นั่นพระเยซูถูกเยาะเย้ยถักถางขนานหนักเนื่องจากพระเยซูอ้างว่าเป็นกษัตริย์ของชาวยิวแล้วคนโรมต้องการจะแสดงอำนาจเหนือชาวยิวอยู่แล้วเลยทำไงครับพี่น้องเลยเอาชุดคลุมล้อเลียนพระเยซูเป็นเหมือนกษัตริย์เอาชุดคลุมสีม่วงให้แล้วก็จากนั้นก็ตบพระพักตร์ของพระเยซูถ่มน้ำลายรดลงดึงหนวดดึงเคราของพระเยซูแต่พระเยซูไม่พูดสักคำเดียวเงียบเหมือนแกะที่กำลังจะถูกไปประหารมีคนนึงก็เลยเอาไปทำไมครับพี่น้องไปเอาหนามมาสานเป็นมงกุฎนะครับพี่น้องแล้วทำไมรู้ป่ะแล้วก็เอามาสวมพระเศียรไปกดลงไปเอาไม้อ้อตีพระเศียรของพระเยซูแล้วเยาะเย้ยโอ้พระราชาพระราชาของชาวยิวโอ้ขอกราบนมัสการกราบนมัสการเย้ยหยันพระเยซูหนามทิ่มมาที่พระเศียรของพระเยซูเยาะเย้ยพระเยซูไม่เพียงทำให้พระโลหิตของพระเยซูหลั่งมาที่ใบหน้าของพระองค์เท่านั้นแต่มีเลือดเข้าไปในสมองด้วยแล้วมันเกิดภาวะอะไรครับพี่น้องเป็นแรงกดที่พระเศียรของพระเยซูและอิสยาห์มองเห็นเลยว่านะเขารับโทษทัณฑ์เพื่อเราจะมีสันติสุขพี่น้องครับคนเราทุกข์และสุขบางทีอยู่ที่คุณคิดพี่น้องครับหนามคือเสรีภาพในความคิดวันนี้พี่น้องคุณไม่ต้องเป็นทาสความคิดตัวเองอีกต่อไปพระองค์ทรงรับโทษเขารับโทษทัณฑ์เพื่อเราจะมีสันติสุขเอเมนไหมครับพี่น้องเราปรบมือกับพระเยซูด้วยกัน บางคนคุณมีความเครียดมีความกระวนกระวายหดหู่ มีความซึมเศร้า มีความวิตกกลัว สมองกวนคุณอยู่ตลอดเวลา จนบางคนแทบจะเป็นบ้าไม่มีสันติสุขเลย พระเยซูไม่ได้เสด็จมาเพื่อให้เรารอดเพียงแค่รอไปสวรรค์เท่านั้น แต่พระองค์ตรัสว่ายังไงรู้ป่ะนี่คือหนาม 2 นิ้วถึง3 นิ้ว เรามอบสันติสุขแก่พวกท่าน สันติสุขที่เราให้ ไม่เหมือนที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านทั้งหลาย ทุกข์ร้อนและ อย่ากลัวเลย และพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ประทานสันติสุขแท้จริงให้กับใจที่พึ่งพิงในพระองค์ทุกครั้งที่เห็นมงกุฎจำไว้ว่า พระองค์ยอมเจ็บปวดเพื่อ คุณจะไม่ต้องเจ็บในความคิดอีกต่อไปหลังจากที่เอามงกุฎสวมพระเศียรจากนั้นก็พาพระองค์กลับไปยังที่สาธารณะอีกครั้งหนึ่ง แล้วพวกเขาให้นักโทษแบกกางเขนไปที่จะตรึงคือที่ภูเขาโกลโกธา และเขาตรึงที่ พระหัตถ์ตรึงที่พระบาทของพระเยซูเมื่อพูดถึงตรึงที่พระหัตถ์ของพระเยซูแขนของพอพูดถึงมือเนี่ย ของคนโรมมือจะหมายความถึงท่อนนี้ขึ้นไป นั้นสังเกตเวลาคนโรมจับมือกันเขาจะจับมืออย่างนี้ จับมือกันแบบนี้เพราะเขานับตั้งแต่ตรงนี้ดังนั้นที่ตะปูตอกพระเยซูเนี่ย ที่พระหัตถ์หรือที่พระบาทนะเป็นตรงนี้ก็ได้หรือเป็นตรงนี้ก็ได้นี่ก็เรียกมือเหมือนกันเพราะนี่คือส่วนของมือ แต่น่าจะเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่าเพราะถ้าเกิดเป็นตรงนี้มันจะฉีกรับน้ำหนักไม่ไหว ตอกลงตรงนี้ นะครับ ที่มือเล็งถึงอะไรมือคือสิ่งที่เราทำเท้าคืออะไรคือที่ที่เราไป พี่น้องครับบางครั้งเราทำสิ่งที่น่าอายบางครั้งเราทำสิ่งที่ไม่ดีเราทำบาปเราทำผิดบางครั้งเราไปในที่ที่เราไม่ควรจะไป แต่พระเยซูบอกว่าลูกเอ๋ยเรายกโทษให้เจ้าเราชำระสิ่งที่เจ้าทำ พี่น้องครับดังนั้นเมื่อเราเอง มองที่การตอกตรึงเราเห็นอะไรครับพี่น้องเราเห็นนี่ตะปูหมายถึงเสรีภาพ ที่มือเราได้รับเสรีภาพจากทุกสิ่งที่เราเคยทำเราได้รับเสรีภาพจากทุกสิ่งที่เราเคยไปพระเยซูจ่ายให้หมดแล้วบนไม้กางเขนและพระเยซูไม่ต้องการแค่ยกโทษบาปเท่านั้นแต่พระองค์ทำมากกว่านั้นอีกเพราะเราจะอภัยความชั่วช้าของเขาและจะไม่จดจำบาปของเขาทั้งหลายอีกต่อไปพี่น้องพระเยซูไม่เพียงแค่ยกโทษให้แต่พระองค์ไม่จำด้วย แต่พวกเราจำได้พระเจ้าได้บอกว่าอย่างนี้แล้วยิ่งกว่านั้นสักเพียงใดพระโลหิตของพระคริสต์ย่อมชำระจิตสำนึกของเราเห็นไหมพระโลหิตชำระจิตสำนึกของเราได้พี่น้องครับพระองค์ทรงรับความอับอายความรู้สึกผิดหลายคนยังคงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ทุกสิ่งที่ฉันเคยทำแต่วันนี้พระเยซูบอกว่าจงรับเสรีภาพจากเรื่องเดิมๆในอดีต และสุดท้ายพระคัมภีร์บอกว่าเวลาประมาณบ่ายสามพระเยซูหายใจเฮือกสุดท้ายพวกเขาแปลกใจว่าทำไมพระเยซูตายเร็วจังจึงทำไมครับพี่น้องต้องการให้แน่ใจพระเยซูตายจริงๆจึงเอาหอกมาแทงสีข้างกระซวกขึ้นมาไปถึงหัวใจแล้วเมื่อกระซวกขึ้นมาปั๊บมีน้ำและพระโลหิต ไหลออกมาคุณว่าเวลาพระเยซูถูกตรึง เขน ทำไมผมถึงบอกเขาตีตรงนี้ เพราะทำให้ทำไมพี่น้องไม่สามารถมีแรงที่จะทำอย่างนี้ได้ มันต้องปล่อยตัวเองอย่างนี้ แล้วพอปล่อยตัวเองอย่างนี้แล้วคุณเองก็ถูกตรึงอะไรเกิดขึ้นคุณหายใจไม่ได้ เข้าใจไหมดังนั้นเวลาคุณจะหายใจคุณต้องถีบตัวเองขึ้นมา แล้วก็ลงมาอย่างนี้ ดังนั้นตราบใดที่ขายังมีแรงอยู่ก็ยังอาจจะพอรอดอยู่ก็ถีบตัวขึ้นมา แล้วก็ต้องอย่างนี้สภาพอย่างนี้ พี่น้องครับนั่นคือสิ่งนั้นหลายๆคนที่เป็นนักโทษเขาตายเพราะอะไรป่ะตายเพราะขาดอากาศหายใจคือมัน หมดแรงแล้วไม่มีแรงจะดันแล้วแล้วก็หมดแรง ทุกอย่าง บีบที่หัวใจคุณแล้วคุณหายใจไม่ได้ แต่พอเขามาหาพระเยซูพี่น้องครับปรากฏพระเยซูเนี่ยเอาสิ้นพระชนม์ไปก่อนแล้วและถูกหอกทิ่มขึ้นมาตรงนี้ทางวงการแพทย์บอกว่า พระเยซูตกลงตายเพราะขาดลมหายใจหรือเปล่าตาย ไม่ใช่เพราะพระองค์สิ้นพระชนม์ก่อนหน้านั้น แล้วพระเยซูสิ้นพระชนม์เพราะอะไรกันแน่อะไรคือเหตุผลที่พระเยซูตาย พี่น้องครับนี่มีความหมายต่อผมมากๆและมีความหมายต่อเราทุกคนที่ดี พระเยซู ตายสิ้นพระชนม์ เพราะหัวใจพระองค์ แตกสลาย ไม่ใช่เพราะขาด อากาศ เพราะพระองค์สิ้นพระชนม์ก่อนหน้านั้น ไม่ใช่เพราะ ขาดอากาศจึงสิ้นพระชนม์ แต่เพราะใจที่แตกสลาย และชีวิตจริงของเราพี่น้องครับบ่อยครั้งเราเจอเรื่องที่ใจแตกสลายบ่อยครั้งเราเจอเรื่องที่เราเองเจ็บปวดบ่อยครั้งเราเจอเรื่องที่เราผิดหวังบ่อยครั้งเราเจอเรื่องที่เราเองรู้สึกเหมือนกับว่ามันแบกรับไม่ไหวใจเราสลาย พระคัมภีร์บอกว่า เขาบอบช้ำเพราะความชั่วช้าของเรา ใจ บอบช้ำสุภาษิตบอกว่าไงใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีแต่จิตใจชอกช้ำทำให้ กระดูก แห้ง วันนี้ผมไม่รู้กี่คนที่คุณเอง ใจชอกช้ำ ผ่านการหย่าร้าง ลูกทิ้งคุณไป คนที่คุณรัก จากไปเร็วกว่า ที่คุณเองคิดเยอะมาก คุณเจอความผิดหวัง ล้มเหลวทางธุรกิจ ถูกกล่าวร้าย ถูกหักหลัง พระเจ้ารู้ดีว่าเราจะเจอกับอะไรพระเยซูจึงรับแทนเราดังนั้นเมื่อเราพูดถึงหอกหอกคือเสรีภาพในจิตใจเขาบอบช้ำเพราะความชั่วช้า ของเรา ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงรักษาผู้ที่ดวงใจแหลกสลายและสมานรอยแผลของเขาเหล่านั้นได้ วันนี้ผมเองอยากจะบอกกับพี่น้องว่าพระเยซู เยียวยา พวกเราได้พระเจ้าอวยพรทุกคนครับสวัสดีครับ